ไงทุกคน สวัสดีครับผม เป็นไงกันบ้าง สบายดีกันไหม วันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft 1.20 นะครับผม นี้เราจะมาสอนสร้างฟาร์ม monster กัน นี่ผมก็เริ่มแบบไปก่อนแหละ คืออันดับแรกเราต้องต่อขึ้นไป 23 บล็อกนะครับผม ความสูงนะ ต่อจากจุดเริ่มต้นของเราขึ้นไป23 บล็อก แล้ว monster มันจะตายพอดีนะครับ มันตกลงมาแล้วมันจะแบบเลือดเหลือจึ้งนึงที่เราแบบตีแค่นัดเดียวตาย โอเค แล้วก็ปูพื้นเสร็จแล้วห่างประมาณ 8 บล็อกครับ แล้วผมลงไปเอา cobblestone อีกนิดนึง <laughs> ขุดไว้ เดี๋ยวมันกลัวไม่พอไง มันใช้เยอะมากนะครับผม ฟาร์มเนี้ย ไปเอาเถอะ ขึ้นยากจัง เฮ้ย เป็นไง ฟาร์ม ผมว่าแบบ เราก็แบบว่าเราสร้างบ้านแบบใต้ดินแบบอยู่พื้นมาเยอะแล้วใช่ไหม เดี๋ยววันนี้เราจะไป ในแบบนี้เราจะสร้างบ้านกลางน้ำกันนะผม แบบริมแม่น้ำอ่ะ ริมฝั่งทะเลเลย แบบเป็นชาวประมงอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวผมพวกนี้ผมจะย้ายไปอยู่นะ เดี๋ยวค่อยย้ายกัน ของเยอะเกิน เดี๋ยวจะย้ายแกะย้ายอะไรไปนู่นด้วย เรามาเอาหินกันเถอะ ขุดไว้อะ มันเป็น ฟาร์ม มันเป็น เหมือนกับ generate บล็อก AFK ขุดยาวๆผม นี่ไง ได้ละ นี่ผมจะมาทำความรู้จักกับน้องเจสันกับลูน่า <laughs> เจสันกับลูน่า โอ้โห อันตราย อันตราย เรายังไม่เจอแม่มดเลยอ่ะ เรายังรักษาเขาไม่ได้เลย ไม่เป็นไรฮะ ผมเคยไปนรกแล้ว แล้วเจอปราสาทแล้ว แต่ว่านะ <laughs> มันมี Wither อะ skeleton Wither อะ ตีโคตรแรงเลย แล้วชุดเกราะผมดูดิ มีแต่ชุดเกราะ ชุดเกราะเหล็ก ชุดเกราะทอง ไอชุดเกราะทองนี่กันพวก piglin นะ มันจะยิงธนูใส่เรา กันได้นะ ช่วยได้นะ ลงนรกช่วงแรกๆ ไม่จำเป็นต้องไปไฟกับมันก็ได้ <laughs> เกราะเราไม่พร้อมอะ โอเค เราก็นอนก่อน มืดละ ไปแล้วผม เราจะไปสร้างต่อฮะ นี่ไง โอ้โห ผมก็จริงๆก็เริ่มมานานแล้ว แต่ก็ ก็นะมันได้แค่นี้ผมไม่ค่อยชอบสร้างอะไรเท่าไหร่มันใช้เวลานานมาก ผมเป็นแบบพวกสายฟาร์มมากกว่า โอเคผมแล้วก็ต่อขึ้นไป3บล็อก แล้วก็ อ้อมเลยต่ออ้อมไปเลย จริงๆ <laughs> เดี๋ยวทุกคนก็รู้เองนะไปเรื่อยๆ จริงๆผมต่อผิดนะครับผมมันต้องออกไปอีก บล็อกหนึ่งเราถึงจะสร้างได้ มันถึงจะพอดีน้ำอะน้ำมันไหลสูงสุด8บล็อกใช่ไหมแต่อันนี้มันแค่7บล็อก เดี๋ยวก็จะดูข้างหน้า มันแค่7บล็อกเองซึ่งมันน้ำมันไหล8บล็อกไง ต่อผิดไงประเด็นน่ะ แล้วบอกอย่างดีตีอ้อมไปเลยละกัน <laughs> ตีอ้อมเลยละกัน เดี๋ยวผมจะได้ไปแก้อยู่ แก้ยาวๆ ต้องแก้ยาวๆอะ มาหมดเลย ตึ๊บเห็นไหมมันต้องห่างช่วงละ2บล็อกเว้ยแต่นี่3คือผมรู้ตัวตอนนี้แหละ นี่ไง มันห่าง7บล็อกซึ่งมันต้องห่าง8บล็อกเว้ยเพราะว่าเราต้องวางน้ำตรง8บล็อก ก็ขุดสิครับรออะไรอะ <laughs> ก็ขุดสิครับรออะไรอะครับ ไปครับผม ขุดออกฮะสร้างผิด <laughs> ขุดออกครับผมขุดออก ปั๊บปั๊บปั๊บ สวยไหมข้างล่างทุกคนสวยปะ ผมใช้ของ ที่ภาพสวยขนาดนี้เราต้องมี Resource Pack อะ Resource Pack อะไรวะ Resource Pack Faithful ใช่ Resource Pack Faithful ภาพสวยขึ้นคมชัดระดับ <laughs> โอเคครับผมนี่เราต้องต่อออกมาอีกบล็อกหนึ่ง แล้วก็ตีกรอบใหม่เลยครับสูงสัก3บล็อกเหมือนเดิม โอเคต่อกันเลย let's go พอต่อเสร็จแล้วเราก็ต้อง มานั่งแก้ใหม่อีก <laughs> ต่ออ้อมมาเลย สูง2บล็อกเพราะว่าเราตีกรอบไปแล้วบล็อกหนึ่ง ก็อ้อมไปเลยครับผมแล้วก็ตีใหม่ แล้วผมเดี๋ยวผมลงไปเอาที่ขุดใหม่แป๊บ <laughs> เอ้ยอะไรใครตีโอ้ผีพาย เดี๋ยวผมเอามาลงมาเอาที่ขุดก่อน ที่ขุดผมจะขีดแล้ว เทคนิคการลงแบบ <laughs> ลงแบบ The Fast โดดลงน้ำเลยแล้วกัน เดี๋ยวมาคราฟที่ขุดแบบ Pickaxe เหล็ก นะครับผม ที่ผมสร้างฟาร์ม monster คือผมต้องการเวล คือผมไม่อยากลงนรกไปขุดอันนั้นน่ะ ไปขุดเอาเวลอะ มันอันตรายเกิน ทั้งปลากระโฮ ทั้งปลากระโฮทั้งอะไรเต็มไปหมด ทั้งสลามแมกมา โอ้โห ตายยังเขียด มาสร้างอยู่แถวนี้ก็ เวลง่ายๆ ที่จริงแล้วก็ ตกปลาหาเวลได้แหละ แต่ว่านะ มันน่าเบื่อเกินไป คนเราต้องหาอะไรสิ่งใหม่ๆเลยทำเว้ย เราจะจมปักอยู่กับอันเดียวไม่ได้ เป็นไง รอเลย โอเค เข้าเรื่องกันเลย นอกเรื่องไปไกลแล้ว <laughs> มาต่อกันเลยครับผม ต่ออีกยับๆเลย Let's go ต่อยาวๆครับผม โอเคครับผม พอเราแก้งานที่เราวางพลาดไปแล้ว แล้วก็มาสร้างต่อกันเลย โดยช่วงจะเว้นไว้สัก2บล็อกนะครับผม ใช่ นี่ไง พอดีเป๊ะ โอเค แล้วก็ ทุกทิศเลยนะครับผม เว้นไว้สัก2บล็อก แล้วเราค่อยต่อนะ ยาวๆเลยครับ จังหวะนี้ อยู่กันนานๆ อยู่กันนานๆ สร้างนานมากแล้วใช้บล็อกอย่างเยอะอะ เกือบเต็มตัว เกือบเต็มตัวเหลืออยู่ 4-5 ชุด เหลืออยู่ 3-4 ชุดอะ <laughs> ใช้เยอะมาก โอเค ได้อย่างนี้แล้วก็ ต่อไปเลย อย่า ต่อเลยครับผม โอเค พอเราได้แล้วนะผม เราก็จะไปต่อ บล็อกปิดหลังคากันเลย จริงๆอยากสร้างชั้นที่2อยู่นะ แต่ว่า ก็นะ มันตามงบอะ บล็อกมันไม่พอ โอเคครับผม ไป เดี๋ยวต่อขึ้น3บล็อก เฮ้ย เห็นอะไรข้างล่างวะเนี่ย เฮ้ย ไอ้โจร จะมาอะไรใกล้บ้านเราอ่ะ เราไม่มีชาวบ้านอยู่นี่นะ ถ้าไปมันก็ติดสถานะผม แต่ว่าผมยังไม่มีชาวบ้าน ยังไม่เจอหมู่บ้านเลย ยังไม่เจอชาวบ้านอ่ะ ผมว่าจะรักษาน้องนั่นแหละ เจสันกับลูน่าแหละว่าจะรักษาเขา เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านเราไม่เจอหมู่บ้านเลยอะ ไม่เจอสักหมู่บ้านเลยอะ จริงๆ อยู่ไหนก็ไม่รู้ โอเค พอเราจะ ได้เสร็จแล้ว แล้วก็ จะปูหลังคาปิดเลย ใช่ ปูหลังคาปิดชั้นที่3 ให้มัน สูง2บล็อก ให้แบบมอนเกิดได้ โอเคครับผม เสร็จแล้ว เดี๋ยวปิดหลังคา เดี๋ยวปิดหลังคาอีกนิดนึง เสร็จแล้ว เดี๋ยวเหลือวางน้ำนี่ น้ำยังไม่ได้วางเลย เดี๋ยวต่อแบ่งครึ่งแป๊บ ต่อแบ่งครึ่งแป๊บนึง เราจะได้ต่อบล็อกขึ้นไป จะได้ต่อขึ้นไป ต่อข้างบนอีก ด้วยการใช้ บันไดลิงของเรา ขึ้นไปกันเลย มี3บล็อก เราก็จะ ต่อ ยาวๆ ต่อยาวๆเลย นี่ อ้อมเลย แบบอ้อมไปเลย อย่า ชวิง <laughs> โอเคครับผม เสร็จแล้ว พอเสร็จแบบอ้อมเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็มาปักไฟกันเลย จริงๆจะใช้สแลบแหละ ใช้สแลบวางข้างบน แต่ว่านะ ก็นะ ตามงบครับ ตามงบ <laughs> บล็อกมันมีจำกัดนะ ถ้าเราไม่ขยันแล้วก็ไม่มีบล็อกเยอะขนาดนั้น <laughs> โอเค ต่อ วางไฟเสร็จแล้ว แล้วทีนี้เราจะ ลงไปข้างล่างกัน ไป วางน้ำนะครับผม ไปวางน้ำกัน ปึ๊บปึ๊บ ปิดปั๊บ โอ้โห มืดตึ๊บเลย <laughs> โอเควางน้ำข้างล่างนะ เดี๋ยวเราไป เอาถังน้ำก่อน จริงๆเราก็มีถังน้ำอยู่นะ ใช่ แต่ว่ามันถังเดียวไง เดี๋ยวค่อยลงไปเอา การวางน้ำนะผม เราก็ต้อง แบบว่า วางบล็อกไว้1บล็อกก่อนนะ ปึ๊บ นี่ วางบล็อกไว้1บล็อกปุ๊บใช่ไหม เราจะไม่วางน้ำใกล้ๆบล็อกตรงนี้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงเนี้ยไม่วาง แต่ว่าเราจะมาวางตรงนี้แทน ใช่ เพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นน้ำ infinity นะครับผม เดี๋ยวมันจะไม่ได้เป็นน้ำเต็ม เดี๋ยวน้ำเต็มจะยุ่ง <laughs> เดี๋ยวเป็นน้ำเต็มจะยุ่ง เดี๋ยวไปแก้ขี้เกียจแก้อีก โอเค เราลงมาเอาน้ำแล้วก็ ขึ้นไปกันเลย วางต่อกันเลยผม วางสลับกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกด้าน ทุกด้านวางอย่างนี้ตลอดนะผม แล้วก็วางบล็อกอะไรก็ได้สักบล็อกหนึ่ง แล้วก็เว้นมาอีกบล็อกหนึ่งแล้วค่อยวางน้ำนะผม ทุกสี่ทิศเลยนะ โอเค มันจะมืดๆนิดนึง <laughs> มืดๆนิดนึง ไปกันเลย วางน้ำกันเลยผม let's go โอเค พอเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหม โอเค วางครบหมดแล้ว เราก็จะเอาไฟออกกันเลย นี่ เสร็จแล้ว ฟาร์ม monster ง่ายๆ สบายๆผม ถ้าเพื่อนๆมีงบ ก็ต่อชั้น2หรือชั้น3เลยก็ได้นะ มันทำได้หลายชั้นอยู่นะ แต่ก็นะผม <laughs> หินเราไม่พอ หินเรามีน้อยเกิน มันก็ได้ชั้นเดียวนี่แหละ ชั้นเดียวคือสุดละ เพราะว่าปิดหลังคาด้วย เดี๋ยวเราไปทำจุดฆ่ากันเลยผม เอาไฟออกให้หมด จุดให้น้อน มาตุย ทำจุดสังหาร มันก็เหมือนทั่วไปครับผม แค่วาง copper แค่วาง copper ข้างล่าง ไม่ใช่ copper ดิ <laughs> วาง copper แล้วก็วางกล่องวางอะไร แค่นั้นก็เสร็จแล้วผม ฟาร์ม monster นี่เสร็จแล้ว ง่ายๆ สบายๆ เราดูผลงานครับผม เราดูผลงาน เสียงมาแล้ว เสียงมาแล้ว นี่ ผมไปเอา hopper กับกล่องมาวางครับผม เป็นไง นัดเดียวตายทุกตัวฮะ ไม่มีตัวไหนไม่ตาย ตกมามันเลือดจะเหลืออยู่ประมาณครึ่งหัวใจมั้ง หรือว่าหัวใจเดียวก็ไม่รู้ แต่แมงมุมนี่ไม่ตายนะ แมงมุมขย้ำหลังคา เพราะแมงมุมมันสามารถไต่กำแพงได้ครับ มันก็เลย ตกมาไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ ก็ตี3ทีก็จะตายอ่ะ โอ้ นี่ไง โอ้ ผลผลิตเรียบร้อยฮะ เสร็จไปแล้วครับผมสำหรับฟาร์ม monster ง่ายๆ สบายๆ ถ้ามีหินเยอะอะนะ <laughs> ใช้หินเยอะมาก ฟาร์มนี้มันได้ทั้งผลผลิต ได้ทั้งแผ่นเสียงนะครับผม เพราะว่าเวลา skeleton เห็นเราใช่ปะ มันจะยิงธนูใส่ creeper เว้ย เห็นไหม ได้แผ่นดิส ได้แผ่นเสียงด้วย และอันอย่างใหญ่ดูดิ <laughs> มัน bug หรือว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวนี้มันทุกอย่าง item ที่เราถือมันแบบ item ที่ drop จาก monster อ่ะ มันแบบใหญ่ขึ้นมากๆเลย นี่ไง โอ้ได้แผ่นเสียงอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะมาเปิดฟังในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ผม ขอบคุณที่รับชมครับ อยากให้ทำอะไรอีกก็สามารถบอกได้นะผม ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย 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 จะหมด ฟาร์ม monster เสร็จไปแล้วผม เหมือนคอนทอเลยเว้ย <laughs> เหมือนคอนทอเลย บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย